เอานะครับผู้ใหญ่บ้านเอาหมู่ใดบัตรเนี่ยเอาหมู่ใดก็ได้เอาเรียนเชิญให้เนี่ยครับ เอาหนึ่งเอานี่ผู้ใหญ่บ้านผู้ชายนั่นแหละเดินไปแล้วเมื่อกี้นี่
ค่ะ
ผมโมโหจักซื้อเพิ่น อ้าวต่อไปเครื่องซักผ้าอีกเด้อเครื่องซักผ้ามี2 อัน เอาพี่น้องครับ อันนี้หมู่11เนาะแอนแอนมาแล้ว <laughs>
เครื่องซักผ้าเช่นกันนะคะหมายเลขที่ออกนะคะ1298ค่ะ
เอา บันทึกนะ ไฮเออร์ 1298 นะครับผมนะ
ค่ะไฮเออร์นะคะ 298 นะคะ นี่คือรางวัลเครื่องซักผ้านะคะเครื่อง
เอาเขียนไว้ด้วยนะเขียนไว้ด้วย
ที่2 นะคะ
นะครับ โอเคนะครับต่อไปเอาไว้ๆเลยได้ข่อย จักรยานไฟฟ้ามูลค่า 15,000 บาทนะครับเอา ให้ผู้ใหญ่บ้านหญิงกันแล้วกันท่านไหนก็ได้เอา2 คนเป่าชิงชุบกัน
ค่ะเชิญค่ะ
เด้อเอานะครับนี่หมู่ไหนเนาะหมู่3บ่ เอาหมู่1โอเค นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะครับเนี่ยเอาจับมาแล้วห้ามดูเด้อ ไม่ข่อยเบิ้ง แม่นของข่อย อ้าวมีศูนย์ออกก่อนนะครับ
มีศูนย์ออกกันด้วยนะคะค่ะสำหรับรางวัลจักรยานไฟฟ้านะคะหมายเลขที่ออกนะคะ0284ค่ะ
ถือกบ่พี่น้องครับ
ถือว่าค่ะ0284 ค่ะ
0284 โอ้ยมากตัวน้ำกลนเนี่ยเนาะเอาบันทึกไว้เด้อ0284นะครับเอาต่อไปเอา
ค่ะ
ตู้เย็นกันแล้วกัน
ตู้เย็นซัมซุงค่ะ
ตู้เย็นซัมซุง 7.2 คิว 2 ประตูนะครับตู้ใหญ่มาคักกันห้อนก็ไปนอนในหันก็ได้นะครับพี่น้อง เอา ท่านที่สองเนาะผู้ใหญ่บ้านบ้านเราขอกันแล้วกันท่าน ศักดิ์นะครับเนาะ นะครับจะเกินถือกบ่ถือกผมก็ได้ เอา อันนี้ตู้ ฮัลโหลตู้เย็นเด้อตู้เย็นไผน้อสิได้เมื่อแบกเมื่อเราเด้อพี่น้องเด้อ แอนแอนศูนย์ออกก้อนอีกแล้วเอ้ย
ค่ะหมายเลขที่ออกนะคะสำหรับผู้ที่โชคดีได้รางวัลตู้เย็นซัมซุงขนาดใหญ่นะคะหมายเลขที่ออก0160ค่ะ
0160ผู้ใดถือก คือห้องแห้งแต่ทางนั้น
0160 ค่ะ แสดงว่ามุมนั้นถือว่า
<laughs> บันทึกหรือยังครับบันทึกหรือยัง โอเคตู้เย็นมาแบกเอาเด้อเอาอีก
0160 นะคะ ค่ะ
เจ๊เจ๋ง เจ้าคือไปยังสั้นบัดเนี่ย เอามาเจ๊เจ๋งขึ้นทั้งเวทีนะนี่ผู้สั่งธรรมอุทยานไปถวายหลวงปู่ศิลาเนี่ยเนื้อที่ประมาณ40 ไร่อันข่อยมาไก่อย่างอัน เอฟเฟกต์มันคือตัด <laughs> โอ้ข่อยกำก้น <laughs> โอ้ยไม่อันให้กำหัวบอกครับ ผมมามันมีแต่ผู้ยิ่งมากำหัวมาได้ให้ผู้ใส่กำตัวเนี่ย เอาขออนุญาตนะครับ รอบนี้เจ๊ติ๋งจับทีวีกันแล้วกัน นะทีวีจักนิ้วเนี่ย
55 นิ้วค่ะ
55 นิ้วนะครับพี่น้องครับฟังให้ดีเด้อเอาเจ๊ติ๋งยกสูงสูงย่าให้เจ๊ติ๋งจับก่อน เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่กำนันท่านจับ มอเตอร์ไซค์50,000 กว่าผมได้มอเตอร์ไซค์เงินสดเนาะ เอากันจะขวางได้แจกพี่น้องเราเด้อเอามาพี่เอามาพี่ เอามาพี่ <laughs> อันจับมันจังแล้ววันนี้เขายาวพุ่นละสาวเดียวเอามีซีออกก้อนเตรียมตัวดีใจ นะครับ
ค่ะ
เอา
สำหรับรางวัลนะคะจักรยานยนต์นะทีว
ที วีสันดีอก
55 นิ้วนะคะรางวัลที่ออกนะคะ4133ค่ะ
เถือกบ่พี่น้อง ผู้ใดระบาดนี่
4133นะคะ
4133เด็กๆบันทึกด้วยนะบันทึกด้วยแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับเป็นสักขีพยานนะครับวันนี้อาจารย์ลิงไม่มาเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่กำนันนะครับจับมอเตอร์ไซค์ต่อเลยมันจะได้จบไป นะครับและยังมีเหรียญของหลวงปู่ศิลามูลค่าเหรียญละ 5,000 บาทอีก5เหรียญนะ หลังจากมอเตอร์ไซค์จบนะครับ อ้าวมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงสีแดงสีดำด้วยนะครับแอนถือของผู้ขานะแม่ เนาะ โอ้ยพี่น้องครับ เรียกลักเกาอีกแล้วซีมากกวนอีกแล้วไผ่น้อคือห่องแห้งมามันลูกตกเฮือนนั่งผุนแม่ เอาอ่านรถ
ค่ะสำหรับรางวัลรถจักรยานยนต์นะคะสำหรับผู้โชคดีในค่ำคืนนี้นะคะได้แก่หมายเลข4091ค่ะ
คอยแล้วแล้วละ แอน ไผเถือกระบาดนี่
4091ผู้ใดถือกยกมือยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ไผเถือกละ
4091ค่ะ
4091มีผู้เถือกบอคือห้องแห้งแต่ มีผู้เถือกบอ โอ้มีซื้ออยู่ทั้งหลังบนะเพิ่นว่า อุ้ยตายแมนอีหลี ผู้ใดละบัดนี้ก็มากันพระโลเขียนซื้อใส่ สมใจ อีหยังเนี่ย
เฟื่องขจร
เฟื่องขจรพะนะ
กุ้ง
เอามาไอ้มาถ่ายรูปโอ้ยเนาะเจ้าก็สมาดวงดีก็ดอกกาดีอาแท้
ป้าติโท
มาถ่ายรูป เอาผู้นี้บ่ อันผู้บวงสวงตัวนี้วางเว้นนี่ตัวเนี่ย ป้าที่โท เอาถ่ายรูปเป็นสักขีพยาน อ่ะเดี๋ยวยืนก่อนให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านไปจับคนละ1 ใบนะครับ ให้ไปจับคนละ1 ใบผมจะแจกรางวัลเนี้ยผมออกให้เอง เหรียญหลวงปู่ศิลาเหรียญละ 5,000 บาทเอาผู้ใหญ่บ้านผู้ใดพอท่านจับสู่คนเลยครับผมแจก ผมที่ เหรียญอุดมทรัพย์เหรียญละ 5,000 บาทผมให้ นะครับเอายื่นมาเลยเด้อเอายื่นมาเลย
ยื่นมาเลยค่ะ
ฟังหมายเลขนะ ฟังหมายเลขนะ เอายื่นมาเลยผมแจกเหรียญละ
ค่ะ
5,000 บาท
ค่ะสำหรับท่านแรกนะคะที่ได้รับรางวัลเหรียญหลวงปู่ของเรานะคะหมายเลข0847ค่ะ
0847
หมายเลข0847นะคะค่ะสำหรับนะคะเหรียญที่ 2 นะคะได้แก่หมายเลข2865ค่ะ
บันทึกนะเหรียญนะ 2865เหรียญอุดมทรัพย์เหรียญละ
2865 นะคะ
5,000 บาทนะผมแจกเอง
ค่ะสำหรับเหรียญที่3นะคะรางวัลนะคะได้แก่หมายเลข4796ค่ะ
อันเนี้ย 4796เหรียญอุดมทรัพย์นะเขียนไว้ด้วยนะครับเหรียญอุดมทรัพย์
4796นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ
นะครับ
ที่4นะคะได้แก่หมายเลข4311ค่ะ
ถือกบ่พี่น้องถือกบ่
หมายเลข4311ค่ะและหมายเลขสุดท้ายนะคะได้แก่
เอา เหรียญอุดมทรัพย์อีก 5,000 บาทนะมูลค่า 5,000 นะ
ค่ะเหรียญอุดมทรัพย์นะคะได้แก่หมายเลข1308ค่ะ
ถือกบ่1308
1308ค่ะ
เอาเบิร์ดเราไปรางวัลเฮา เอาได้ทีวีเอาสดๆให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับโอ้อันนี้แจกจริง
อ๋อสำหรับผู้โชคดีนะคะได้รับ
แจกจริง
รางวัลทีวีนะคะ55นิ้วนะคะ
นะครับ อันสัมภาษณ์เพิ่นน้ำแนวว่าอยู่ใส สัมภาษณ์เพิ่นแนวอันไล่สดก็ได้ พัทยาโอ้โห
มาจากแดนไกลนะคะ
นี่ ลูกศิษย์หลวงปู่มาจากพัทยาอันนี้อาจารย์ยุทธนาอยู่บ้านแกเปะของเรานี่ได้มอเตอร์ไซค์นะครับส่วนท่านที่ได้เหรียญ5เหรียญท่านตรงกับเลขอะไรยังไงไปรับกับผมได้นะเหรียญละ 5,000 บาทผมแจก5เหรียญวันนี้นะครับถ้าตรงก็น้องๆบันทึกเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคเนาะนะครับขอบคุณผู้นำทุกท่านทุกคนนะครับนะสวดให้ผู้นำเฮาเนี่ยครับแต่มันเก่งเบิดทุกคนนะครับให้เพิ่นเป็นผู้นำไปฮอดพุ่นละ90
ขอบคุณค่ะ
ปีพุ่นละนะครับเด้อ